สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนการแต่งรูปให้เป็นภาพวาดนะคะ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส หก ค่ะ ขั้นตอนแรกก็คลิกที่ไฟล์แล้วก็ Open รูปภาพที่เราต้องการจะใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อได้รูปภาพที่เราต้องการใช้งานขึ้นมาแล้ว ก็คลิกไปที่คำสั่ง Filter ค่ะ และคลิกเลือก Filter Gallery ค่ะ ก็จะเจอหน้าต่าง Filter Gallery ขึ้นมานะคะ ในส่วนของฟิลเตอร์นี้ก็มีฟิลเตอร์หลายรูปแบบให้เราได้เลือกนะคะ ได้เลือกเพิ่มเติม ได้เลือกใช้งานกัน เมื่อเลือกรูปแบบของฟิลเตอร์ที่เลือกในหน้าต่างขวามือจนได้รูปภาพที่ต้องการแล้ว ก็สามารถปรับค่าต่างๆของฟิลเตอร์ที่เลือกในหน้าต่างด้านขวามือสุดตรงนี้เลยนะคะ ถ้าอยากจะได้ฟิลเตอร์หลายตัวมารวมกันนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ก็คลิกไปตรงนี้เลยนะคะ New Effect Layer ค่ะ และคลิกฟิลเตอร์เพิ่มเติมที่เราต้องการใช้งานค่ะ เมื่อได้ฟิลเตอร์ที่เราต้องการเอามาผสมกันแล้วนะคะ ก็คลิกโอเคได้เลยค่ะ ทำการเซฟรูปภาพนะคะ คลิกไปที่ไฟล์ Save As นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ และคลิก Save ค่ะ แล้วก็คลิกโอเคอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ภาพวาดที่เราต้องการแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ